คุยกันก่อนเฟรม
เอายังไง
เฟรมทำแบบนี้ได้ยังไงไอ้ดินมันเป็นเพื่อนพี่นะเฟรม
นี่มันเรื่องของดินกับเฟรมพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ เฟรมรู้จักไอ้ดินก็เพราะพี่ไม่ใช่เหรอ พี่ไม่คิดเลยนะว่าเฟรมจะเป็นคนแบบเนี้ย สมแล้วที่หมอพายเขาหาว่าเฟรมเหมือน
หยุดพูดถึงมันต่อหน้าเฟรม
ทำไมอ่ะอายเหรออายเป็นด้วยเหรอถ้าอายแล้วไปทำแบบนั้นทำไม
เฟรมจะอายทำไมเฟรมทำให้ดินมีความสุขแบบที่เมียเขามีปัญญาทำไงเขาเคยแยแสผมเขาที่ไหน ที่โดนนอกใจอ่ะสมน้ำหน้าแล้ว
ไอ้พวกชอบปีนต้นงิ้วมันคิดได้แค่นี้แหละเนาะอย่าทำเป็นพูดให้ตัวเองดูดีหน่อยเลยเฟรมที่ครอบครัวไอ้ดินมีปัญหามันก็เรื่องของมันเฟรมไม่ควรเข้าไปแทรกตรงกลาง
มันก็แค่ทะเบียนสมรสใบเดียวจะฉีกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าอยู่ไปแล้วไม่มีความสุขอ่ะจะอยู่ไปเพื่อ
เฟรมรู้ได้ไงว่าไม่มีความสุขรู้เหรอว่าทุกๆวันนี้เขาอยู่ไม่มีความสุขกับเฟรม ชอบสร้าง story กับตัวเองฮะเป็นแม่พายกับสามีชาวบ้านแบบนี้ไงที่เขาเรียกว่าเมียน้อยอ่ะ
เฟรมไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร
นอนกับผัวชาวบ้านอ่ะไม่เรียกว่าเมียน้อยแล้วให้เรียกว่าอะไร
อย่าเอาเฟรมไปเปรียบเทียบกับนางพวกนั้นนะ เฟรมไม่เคยเกาะใครกิน ที่เฟรมทำอ่ะก็เพื่อความสุขของตัวเองตัวเฟรมร่างกายเฟรมเฟรมจะใช้ยังไงมันก็เรื่องของเฟรม
ความสุขของเฟรมอ่ะแต่มันทำลายครอบครัวคนอื่นทำเป็นมั่นหน้าแต่จริงๆแล้วโคตรโง่เลยแล้วเป็นไงล่ะโดนเขาแหกหน้ามายังมีความสุขอยู่ไหมเฟรม พี่ว่านะความสุขของเฟรมอ่ะมันก็แค่สนองตัณหาตัวเอง
นี่เฟรมเป็นน้องพี่นะ พี่ก็เหมือนแม่แหละไอ้คนขี้แพ้
ถ้าชนะแล้วเป็นแบบเฟรมอ่ะพี่ก็ไม่เป็นหรอก แล้วเฟรมอย่าคิดนะว่าเฟรมจะชนะ พี่รู้จักไอ้ดินมันดีมันไม่มีวันทิ้งผู้หญิงดีๆอย่างหมอพายมาคนอย่างแกหรอก เฟรมแล้วแกจำไว้เลยนะ เลิกยุ่งกับไอ้ดินถ้าแกทำครอบครัวมันพังอ่ะแล้วไม่ต้องมาเป็นพี่น้องกัน
เออไปเลยพี่ไม่เคยนับเฟรมเป็นน้องอยู่แล้วนี่ ไปเลย